สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเราทำตามเสียงเรียกร้องของน้องๆแฟนคลับเพราะน้องๆอยากให้พวกเรามาท้าทายความกลัวในเกม
อืม
Apeirophobia ภาค 2 ซึ่งต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่พวกเราเล่นไปนะจะเป็นด่านพวก
เย้
Backroom แล้วมันจะค่อยๆหลอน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 ขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับว่าเราติดอยู่ในภวังค์ความกลัวแล้วก็หาทางออกไปจากที่นี่ไม่ได้เลยอะ
ใช่
ง่าย แป๊บเดียวก็ออกได้
เฮ้ย
เฮ้ยปังอย่าดูถูกมันนะเพราะว่าในครั้งนี้นะคะเราจะไปกันที่ด่าน
เก่งเก่งไปหมดอ่ะ
17 ค่ะมันจะเป็น chapter 2 พอดีและมีเนื้อเรื่องกับตัวบอสที่บอกเลยนะว่าหลอนจัดๆพวกนายพร้อมกันหรือยัง
อืม
พร้อม
พร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมา
พร้อมแล้วก็ได้
ไม่พร้อมได้ไหมเพื่อน
ถ้านายพร้อมแล้วล่ะก็พวกเราไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลย
เลย
รออะไรอะไปดิ
เฮ้ยผิวปากมันเมียมา
เฮ้ย นี่ทุกคน
ว่าไง
อะไรอะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในที่ไหนก็ไม่รู้แต่ดูแล้วเหมือนกับเป็นโรงแรมยังไงอย่างนั้นเลยอะ
อืม
เราเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เราคงหลบฝนแหละมั้งดูดิ ข้างนอกฝนตกใหญ่เลย
แต่มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกเรากลัวมากๆจนต้องเอาเก้าอี้โต๊ะอะไรมาปิดแบบนั้นน่ะ
ใช่
อืม ไม่แน่หรอกนะ
ถ้าเป็นแบบเหมือนคนจมูกหายแล้วรูปนั้นโอ้โฮยังกับธี่หยด
ใช่ดิ
โอ้โฮ
น่ากลัวชะมัดเลย
หยดไหม
หยดหยดหนัก
เอ๊ะมันกุญแจเปล่าๆตรงนี้ด้วยเจ๊แป้ง
กุญแจ กุญแจแบบไม่มีแง่งเลยแม่ง
จริงฉันคิดว่ากุญแจนี้อาจจะใช้ปลดล็อกประตูบางอย่างได้นะเพื่อนๆ
เออ อ๋องั้นเราก็ต้องไปหาปริศนาใช่ไหม
อืม
อะไร
เฮ้ยอะไร
พวกนายลองดูฝั่งซ้ายมือของพวกนายสิฉันเห็นอะไรไม่รู้เงาตะคุ่มตะคุ่ม
ไหน
ไม่เห็นมีอะไรเราซูมกล้องไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นเลยนะ
ไม่มีอะไรเจ๊
นาย นายตาฝาดเปล่า
แต่มีลูกศรนะ
ฉันตาฝาดเหรอ
นอนน้อยแหละ นอนน้อย
นายชอบหลอกเพื่อนไงฉันรู้
เออนอนน้อย
ฉันไม่ได้หลอกใครเลยนะแล้วเดี๋ยวพวกนายเนี่ยเป็นแบบนี้ทุก part เลยแล้วสุดท้ายนายก็เจอผี
ก็ปกติเรา
พวกเราไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้เจอก่อนเนี่ยมีแต่นายอะเจอก่อน หรือว่ามันเป็นเพราะนาย
นายชอบเจอคนเดียว
เออ
ไม่รู้แฮะเราตามลูกศรไปดีกว่าแล้วลูกศรนี่มันจะไม่ใช่กับดักใช่ไหมพี่โม่
ไม่รู้สิ เราต้องเชื่อของในป้าย
อืม
มันก็มีทางเดินไปได้อยู่นะ เอา
ฉันว่าที่นี่เป็นโรงแรมร้างแล้วเอ้ยเขาบอก
เฮ้ย
this way this way
this way
ใช่
อันนี้อะไรอะ
มัน ไม่ใช่เขาบอกให้มาทางนี้ทุกคน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราต้องเดินตามทางไปครับ
นู่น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 
อะไรอะ
Oh my god
มันมีเขียนไว้บนผนังอ่ะ
เฮ้ย
เขียนว่าเอ้ยมัน
มาดูอะไรอะ 1018
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเจ๊แป้ง
ว่าไงปัง
คืออะไรอ่ะอุ้ย
มีรูปกุญแจอะไร
อะไรพี่โม่
อะไร
ผมเห็นผี
เฮ้ย เจ๊แป้งมันเออใส่หนู
อุ้ย
ผีอะไรกันเล่าฉันก็เห็นลูกกุญแจเหมือนกันอะ
ทางนี้เจ๊แป้งทางนี้
นายเดินเข้าไป นายเดินเข้าไปตรงนี้
ฮะ
อ้าวของจริงของจริง
อะไรวะเนี่ย
ช่วยด้วย
สล็อตตาย สมนี
ฉันตาย
ฉันตาย
ตาย
ฉันหลบเข้ามาในห้องอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
ฉันว่านะกุญแจนั้นมันต้องเป็นปริศนาที่เราต้องไขใช่แป้ง
ฉันก็คิดว่างั้นนั่นแหละ
ตกใจหมดเลยอะฉันนึกว่าฉันจะตายซะแล้วเมื่อกี้ฉันหันไปปุ๊บเห็นอะไรดำๆ
ก็มันฆ่าฉันไง
<sighs>
ในนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ในห้องนี้เป็นห้องสโตร์ธรรมดา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่รหัสอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นรหัสไว้สำหรับเปิดประตูเพื่อที่
เฮ้ย
ทุกคน
จะออกไปจากโรงแรมเป็นประตูลับแน่เลยอะ
22 2295
เหมือนกันใช่ไหม2295เหมือนกันใช่ไหม
2295เหมือนกัน
รหัส Wi-Fi ป่ะเพื่อน
โอเค เฮ้ย
อะไรใช่ไหม
ฝั่งนี้ไปไม่ได้เพื่อน
Wi-Fi มันต้องมี8หลักไม่ใช่เหรอ
เราอาจจะต้องหาบานอื่นที่มันต้องใส่รหัสนี้แน่ๆเลยเจ๊แป้ง
อ๋อเหรอ
หรือมันเป็นเลขห้องหรือเปล่า
โอเค
2295
2295จำไว้
ไม่เห็นจุดอะไรตรงนั้นน่ะมันมีทางไปต่อ
เฮ้ย มันมืดอะ
ไม่มืดไม่มืดอย่าคิดมาก
เรามีไฟฉายอยู่เรากลัวอะไร
แต่ละห้องมันเหมือนโล่งหมดเลยเจ๊แป้ง
โอ้
มันอาจจะเอาไว้สำหรับขุดหลุมศพปางก็ได้นะ
คุณดูไปทางคุณมองไปทางนู้นเลย
ฮะ
โหอะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ my god
วัง วังเวงจัดเลย
อืมันก็เหมือน Backroom นั่นแหละ
เออแต่ว่านายก็วิ่งกันดีๆแล้วกัน
ความกลัวที่ไม่มีวันสิ้นสุด
สุดเถอะ
ห้องที่ไม่มีวันสิ้นสุดและไม่มีทางออก
ใช่
โอ้
Oh my god ฉันกลัวเหลือเกินเพื่อน
เป็นตาย่าน
เฮ้ยฉันเหมือนเจอของ
ฉันกลัวว่าไอ้ตัวปลาดาวเมื่อกี้เนี่ยมันใช่ปลาดาวไหม มันดูเป็นแบบว่าหุ่นล่ำเดินสี่
เรียกมันปีศาจ
ปลาดาวเหรอ
ขา
เงาได้ไหม
มันคือปลาดาวเหรอเพื่อน
คือปลาดาวเหรอมันไม่น่าใช่นะ
ไม่รู้ว่ามันล่ำอะ
ทางฮะ
ปะดาวล่ำ
มันมีทางสองทางให้เราไปอะ
โอ้โฮ เยอะมาก
ขวาร้ายซ้ายดีงั้นไปขวาดีกว่านะทุกคน
ฝั่งนี้ตันครับ
งั้น
ไปด้วยกัน
อ๋อโอเค
ไปซ้ายก็ได้
ไปด้วยกัน
ยังไม่เจออะไรผิดปกติ
สวัสดีครับตอนนี้
นี่มันทางอะไรวะเนี่ย
มีการล่าท้าผีไง
เหมือนเขาวงกตเลยอ่ะ
เฮ้ย เราเจอห้องเหรอ
ใช่ เรากลับมาทางเดิมปะเนี่ย Jubjang
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้อันใหม่นี่เจ๊แป้ง
ไม่ใช่เก่าเหรอ
อุ้ย ประต
ใช่ไหมูอุ้ยจริง
ฉันเจอประตู
ตู้
ว้า
โอ้
ว
ขาวๆ
ประตูขาวไปดิ
ไปแล้ ว
ว้าว
นั่นไง
โหย
โอ้โห
ตุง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 
โอ้
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ ตอนนี้พวกท่านติดอยู่ในห้องของพวกเราไปตลอดกาล
เฮ้ยข้างนอกมันเขียนว่าให้เปิดตาของคุณ
อุ้ย
Open your eyes
Open your eyes
มีหุ่นไม้ด้วยอะหุ่นไม้คืออะไร
หรือว่าเราต้องเปิดตาด้วยกล้องถ่ายรูปป่ะ
อุ้ย เจ๊แป้งแล้วไอ้ตรงพื้นตรงข้างล่างเห็นป่ะตรงหลอดไฟอ่ะมันเหมือนงองอคดคดอยู่คืออะไรอ่ะ
โอ้
เออตัวอะไรนะ ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ลองกล้องซูมดูดิ
ฉันซูมแป๊บ โอ้โห มันคือหุ่นที่กำลังทำสะพานโค้งทุกคน
ใช่หุ่นเหรอ
ใช่
อืม
แต่นายดูหุ่นตัวนี้นี่คอหัก
มันเหมือนกับตัวที่อยู่ในนี้เลยอะ
แต่ว่ามันหุ่นก็คือหุ่น
และเราไม่รู้ด้วยว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอม
เอออันนั้นทำไมมันดูเหมือนคนจัง
คนอย่าไปคิดมาก ใช้ไฟฉายแล้วหาทางออกไปเถอะ
มันอาจจะมีใครบางคนที่มันขยับได้ก็ได้นะเราเกาะกลุ่มกันไว้ดีกว่า
โอเค
ได้สิ
เราจะแยกกันเลย
โอ้ อะไรนะ
ค่ะ
ตึง
ตึงตึงตึง
อ้าว
ตึงตึงตึง
ตึงตึง
โอเค
เฮ้ย
ประตูเปิดได้ยัง
ไม่เห็นเปิดเลย
ตรงนี้น่าจะทางออกแต่ว่าน่าจะต้องกดอีกยังไม่
พลังงานยังไม่พอนะสิ
หมด
ยังเปิดไม่ครบอีกเหรอ
แยกย้ายกันไปหาเลย
ชั้นล่างอะเราหาหรือยัง
ยัง
ยัง
ยังเลย
ไม่ได้หา
เลยเนี่ย
ข้างล่างยัง
ชั้นล่างเลย
ไล่
ไม่ได้เริ่มเลย
แม้แต่นิดเดียวอะแต่ชั้นล่างมันติดใกล้ถนนมา มีอะไรไม่รู้เดินมามีอะไร
อะไร
เฮ้ย
ไม่รู้เดินมา
อุ้ยอะไรอะไร
หนูเองหนูเอง
พี่โมข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ปางลองมองไปข้างหลัง
เฮ้ย
ฮะ
มองไป
เฮ้ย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 
ทุกคน อะไรอ่ะนั่นอะไรนั่นอะไร
อะไรอ่ะ
ตัวอะไร
เอิ่ม
เฮ้ย
ตัวอะไร
เราจะต้องอยู่นิ่งๆไว้แล้วมันจะมองไม่เห็นเรานั่งย่อ
เฮ้ยมันทีโพสมัน
จริงเหรอ
ไม่จริง
ทีโพส
ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะฉันไปแล
โย่ไม่จริงไม่จริ
อยู่นิ่งไปแล้วกัน
้ว
ง
งั้นนายหลีกไปแล้วกัน
ไม่จริง ไม่
มันกินฉัน
ฉันขอวิ่ง
ใครบอกไอ้ดิ่งเรา
เอื้อ
โอ๊ย มันบอกว่าให้นิ่งไว้อะแล้วมันจะไม่มาหาเราอะ
ไม่มันบอก
ก็แย่แล้ว
ให้เราเงียบต่างหาก
ฉันก็เงียบดิฉัน
เมื่อกี้ฉันเห็นมันยืดแขนเป็นลูฟี่นะเมื่อกี้
เอาเป็นว่าผมจะอธิบายสถานการณ์เมื่อกี้นะครับ
เออ
แป้งกับตะกิดอยู่นิ่งแล้วครับปางกับไม้ครับวิ่งหนีแล้วเขาก็วิ่งมาใส่แป้งตรงนั้นครับแค่นั้นเลย
ครับ นายทำให้มันมีเสียงบริเวณฉันน่ะ
ใช่เปล่า
มันน่ากลัว
เอาล่ะ รหัสผ่านในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
ทุก ทุกคน
โอ้
ไปเลย
จัดการกันไปเลยนะ
โอเคอะไรอ่ะ
ตึงตึง
ผมโดนไอ้ตัวนั้นมันแคมป์
ตึง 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 โอเคฉันเปิดแล้วในซูเปอร์มาร์เก็ต
เฮ้ยเจ๊แป้ง
ประตูเปิดประตูเปิด
เรียบร้อย
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วไปไปพี่แจง
ประตูเปิด
งั้นพวกเรากลับไป
แต่ไปประตูไปประตู
มันมีหุ่นตัวเนี้ย <laughs> โคตรอันตราย
ไม่ไม่ไม่เราจ้องไว้เราจ้องไว้อย่าไอ้หนู
จ้องไว้นะอย่าให้พวกมันมาที่ฉันพี่กิตลองมองขวามือสินั่นมันร้านไก่ทอด
ตามมาเลย
ไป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 เอ๊ะ
AFC
โอ้ร้านไก่ทอดจริงด้วย AFC
ลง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 
นี่ไม่ไปเดินข้างบนน่ะ
อุ้ย
เอ๊ะ
ฉันเชื่อว่าในตอนนี้มีใครบางคนกำลังมองดูฉันอยู่ด้านบนตรงนั้น
เฮ้ยพวกคุณอย่าวิ่งดิ
ลองมองข้างหลังด้วยมีใครตามมาไหม
ดูอยู่
อุ้ยตกใจเลยลงกันมาตรงนี้กู
ไปแล้วไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเด้อไป
แล้ว
เออ
เด้อ
เออ
ไอ้
เฮ้ยประตู
ไปเด้อ
ตัวนั้นมันอยู่ไหนอะพี่โม่ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหน
เปิดแล้วแป้ง
มันอยู่ตรงแจง
ช่วยด้วย
แล้ว Jubjang อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงพี่โม่
ด้วย
ข้างล่าง
ประตูเปิดยัง
เปิด
เอาอยู่ข้างล่างหมด
เปิด
แล้ว
เลย
แล้ว
ประตูมาแล้วพี่กิตมันมาแล้วมันมาแล้ว
เผาจริงด้วยเนี่ย
เฮ้ย
ผมรอพวกคุณอยู่นี่
พี่แจงเอาไงดี
ระวังระวังระวัง
ย่องปางย่อง
รอให้มันไปก่อนพี่
ย่อง
อะไรย่องอ่ะ
กิตเราไปซ้ายมือดีกว่า
ได้ ย่องได้
ขยับมาซ้าย
กด control
ปางตรงมาทางพี่ปางตรงมาทางพี่
ไอ้ control control
ไม่ได้พี่โบหยุดนิ่งนิ่ง
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นิ่งนิ่ง นิ่ง
เดี๋ยวแต่
ไม่นะ
ปางเห็นพี่เปล่า
เห็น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 
แต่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 
ดูแล้ว
แต่
มันหันมาแล้ว
อย่าอย่าอย่า
ให้มันไปก่อนไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ฉันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู
ให้มันไปให้มันไป
้ มันเดินมาไกลฉันซะเหลือเกิ
ปางเดินมา
น
ไปแล้ว
ปางเดินมา
หัวใจฉันเต้นแรงมาก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาไงดีแจ้ง
พี่บอกไปไป
ไปเลย
เฮ้ยแป้งอยู่เฉย
พี่กี้
บอกว่าข้างหลังมาข้างหลังจะบอกว่าอยู่เฉยๆมาข้างหลัง
<laughs>
ค่อยๆมา
ค่อยๆเดินมาค่อยๆย่อง
ค่อย
ค่อยๆดึบค่อยๆดึบมา
ค่อยๆย่องแล้วมองขวาตัวเองไว้มองขวาตัวเองไว้
ๆย่อง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้องกลาง
เห็นมา
โอ้เห็นอยู่
กลางไหม
โอ้โหน้อง
เห็นอยู่
ย่อง
เฮ้ยพวกนายมีกลิ่นพิเศษแน่ๆเลยมันดม
ใช่
ย่อง
ฟุดฟิตฟุดฟิตถึงแม้ว่าฉันจะมองไม่เห็นฉันก็รู้ว่าพวกแกมีกลิ่นที่เน่าเฟะ
ผมบอกเลยนะ ใครตดตอนนี้นี่เราเจ๊งกันหมดเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วมันเดินมาทำไม
ยังกลั้นอยู่
กระดึบกระดึบกระดึบ
ค่อยๆทยอยออกกันดีไหม
นั่นเด็
ฉันว่าเราค่อยๆเดินออกไปทีละคนดีกว่านะ
ไปไหม
พี่แจง
โอเคฉันก่อนนะ
ไป
ไปไปไป
ไป
แจ้งไป
ไปไป
ไปแล้วจ้า
อ้าวคนเดียว
เย้
อ๋อ
โอ้ยออกคนเดียวเท่ากับรอดหมด
ไม่ตื่นเต้นนะพี่
เฮ้ย ล็อกเกอร์
ที่ไหนอะ โรงเรียนเหรอ
ไม่แน่ใจ
อ้าวมา
ว้าว
ว่าโรงเรียนหรือสำนักงานนะเดี๋ยวฉันลองออกไปดูอ้า
ไงอ่ะ
อะไร
ปะโถ
อยู่ที่
ไม่มี
อะไรอ่ะ
ก็กรี๊ด
อะไรพิเศษที่นี่
อุ้ย
หาทางออกซะ
อุ้ย
อุ้ย พี่โม่ฉันตกใจแทบแย่
ไอ้นี่มันช่วยเราหรือมันอะไรวะเนี่ย
มันก็แค่บอกว่าที่นี่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแค่หาทางออกให้ได้แค่นั้นเอง
เฮ้ย มันเหมือนเป็น
ใช่ใช่
storage อะ
ห้างสรรพสินค้าครับ
อีเกียอีเกีย
อีเกียปะ
ห้างสรรพสินค้าเลยซูเปอร์เนี่ย
คล้ายๆอะ
ซูเปอร์เลยซูเปอร์มันคือซูเปอร์
ซูเปอร์เลย
ไอ้ Jubjang เราจะโกง
มาร์เก็ต
ใช่ตอนนี้ฉันกับพี่กิจกำลังปีนตู้อยู่
เฮ้ย
อืม
ทางขวาผมเห็นอะไรบางอย่าง
นี่ล็อกที่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
5กับล็อกที่ 9
เราพยายามมองด้วยนะมันอาจจะมีรหัสผ่านก็ได้
ทางนี้ ทางนี้
ทางไหน Frozen Food หรอ
ทุกคน ใช่ใช่มาโซนอาหารแช่แข็ง
ฉันเดินมาแล้วฉันเดินมาแล้ว
อุ้ยมันมีอันนึงที่มันเปิดไร
มา
อยากกินสตรอเบอรี่แช่แข็งอยู่พอดี
อะเจ๊แป้ง
ไม่มีอะไรเลยแต่มา
ไม่มี
อยากกินสตรอเบอรี่เหมือนกัน
เฮ้ยไอ้อันนั้นมีควันออกมา
มันมีทางลับ
เหมือนเข้าได้
มันมีทางลับ
ว้าวนี่ไง
ว้าว
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วช่องแช่
ต้องห่วงฉัน
อุ้ย
แข็งอุ้ยหนาว
อุ้ยหนาวจัง
ฟันออกปากแล้วเนี่ย
ตอนนี้
ตอนนี้ฉันกับพี่กิจอยู่ด้วยกัน
ฉันด้วยสิ
เรากำลังดูบริเวณซ้าย
อยู่ด้วยกันหมดอะ
อยู่กันหมดแหละเพื่อน
โอเค
อยู่หมดยกเว้นโม่คุง
โมคุงเดินแบบกระจัดกระจายอ่ะ
ผมก็อยู่ ข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยเข้าไปได้ลึกมากเลยอ่ะ
ตรงไป
กลับไม่ถูกนะ
ฉันเคยฝันร้ายเหมือนกันนะว่าตอนที่ฉันอะมาว่ายน้ำตอนเด็กๆมันมักจะแบบว่าห้องอาบน้ำจะปิดไฟอยู่เสมอแล้วเหมือนกับมีใครบางคนแอบจ้องมองเราอยู่ตลอด
โรคจิตเหรอ
อุ้ย พะโลงเปล่า
ไม่ใช่ ผีสิโกโถ
อ๋อ
แต่ก็เคยหันไปอ้าวตุ๊กแก
เอ๊ะตรงนี้มันมีผ้าด้วยอ่ะเพื่อน
เฮ้ยทำอะไร
ผ้าสีมันดูแปลกๆปะ
เอ๊ะทำไมฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ
แถวนี้เหรอ
แต่ไม่ได้ยินเลยเลยนะ
แต่ช่างมันเถอะฉันอาจจะหลอนเองเฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยฉันได้ยินเสียงดนตรีอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เออมันมีเสียงกุ้งกิ้งกังแก๊งว่ะ
เอาทางออก
เฮ้ยมีไฟมีไฟเจอแล้วทางออกเจอทางออกแล้ว
เย
โอเค
้
ง่ายมาก
ขอกลับไปในห้างได้ไหม
แต่ก็ยังดีมันอาจจะเป็นทางออกกลับบ้านก็ได้
ได้เวลาเปิดไฟ
มีแสงไฟอยู่ตรงนั้นด้วยแฮะฉันว่าเราลองตาม
ทางขวา
อะไรอะใครดับเฮ้ยไฟดับ
แสงไฟไปดีกว่า
มีบ้านอ่ะ
ฮะ
อุ๊ย
ฮะ
พอเราเดินมามันไฟดับเลย
เออว่ะ
จริงเหรอโอ้
อุ้ย
เอิม
ใช่
ฉันจะไม่อยู่ข้างหลังเด็ดขาดฉัน
ช่วยด้วย
ฉันไม่อยู่ด้วยฉันก็
ขอหนี
ครับช่วยด้วย
ไม่อยู่ อย่าส่งเสียงดัง
เฮ้ยในบ้านนั้นไม่มีคนเปิดไฟอยู่อะมีประตู
ไปดูไปดูไปดู
เข้าได้ไหม
เปิดด้วย เข้าได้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 
อู
จะจีเหรอ
้
บุกรุกนะนี่
ไม่รู้ล่ะ
ก็ยังดีอยู่ข้างนอกอ่ะ
ดีกว่าอยู่ข้างนอกอะข้างนอกมีแต่ปีศาจ
ใช่
ลองสำรวจดูสิ ในบ้านมีอะไรแปลกๆไหมอย่างเช่น
ไม่มีอะไรเลย
ปวดขี้ขอเข้าห้องน้ำก่อน
รหัส
ในส้วม
อ๋อฉันรู้บ้านนี้มันเป็นบ้านของเพื่อนฉันเองชื่อว่าสมก๋อย
อืม
โอ้โห
ใครอีกอะ
สมก๋อยเนี่ยนะ
อืม
บอกเพื่อนเปลี่ยนชื่อด่วน
<chuckles> บอกเพื่อนด้วยว่าทำไมถึงต้องเปิดประตูแบบขนาดนี้
เฮ้ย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 
อะไร
ไอห้องนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร ห้องนอนไง
มันบอกว่า ไม่มันเขียนว่าห้ามเข้าเนี่ย
ยิบเอา
ฮะ
มันเปิดไม่ได้อยู่แล้วพี่โม่ไม่ต้องสนใจหรอก วัยรุ่นไง
ฉันว่าอาจจะเป็น
หรอ
ห้องวัยรุ่น
ห้องทำงานของเจ้าของบ้านก็ได้
อ๋ออาจจะเป็นห้องพี่ชายเขาก็ได้
ผมว่าห้องวัยรุ่น
เออ
อืม
ฉันว่าที่เนี่ยไม่มีอะไรเราต้องออกไปข้างนอก
โอเค
ไปอีก
ไม่แน่
โอ้
อ่ะทุกคน
บ้านทุกหลังเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแยกกันออกไปสำรวจนะอาจจะมีไฟฉายหรือว่าอาจจะมี
ตอนเนี้ยข้างหลังดับอุ้ย
ของที่มันจำเป็น
ดับไปแล้วนะ
งั้นเราควรไปตามไฟวะล่ะเพื่อน
เราต้องพยายามเดินไปเรื่อย เฮ้ยไฟตรงนั้นเปิด
มันดับแล้ว
โอ้
นี่ไฟตรงเนี้ยอยู่ดีๆฉันเดินมามันก็เปิดบึ้บเลยอะ
ผมว่างั้นแหละมันควรจะไปตามไฟที่มันต้องการให้เราไป
เอะ
มีอีกบ้านมีอีกบ้านเฮ้ยอันนี้ไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ย เข้าดีกว่า
บ้านนี้ปิดบ้านนี้ปิด เฮ้ยแต่บ้าน
เฮ้ยน่ากลัวแล้วน่ะ
นี้ล่ะ
เปิดไหมเจ๊แป้งเราเปิดประตูดู
ไม่เปิดครับ
ป้าเขาไม่เปิดไฟอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่มีเสียงดนตรีอะ ลองพลิกใต้พรมใต้อะไรอยู่ไหม
ฉันจะลองย้อนกลับไปดูนะ เผื่อว่าบ้านหลังอื่นจะมีกุญแจอะ
เราหาไม่ละเอียดหรือเปล่าไอ้หลังแรกเนี่ย
ต้องลองย้อน เออนั่นน่ะสิ
อ่ะลองดูลองกลับไปดู
ไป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 
แต่ว่ามันดูแบบไม่มีปีศาจอะ
ใช่อาจจะแบบว่า
เนี่ยเรารัดได้เลยเนี่ยเจ๊แป้ง
ให้พวกเราท้าทายความหลอน เปิดไม่ได้ครับ
อันนี้ล่ะ เฮ้ยหลังนี้ก็เปิดได้เจ๊แป้ง
เอ้าเราเข้า
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้
เอ้า
ใคร
ผม
ผมเห็นต้นไม้
เข้าไปไหนอะ
เข้า
เข้าบ้านไปหลังหนึ่ง
เออแล้วมันก็วาร์ปเลย
แสดงว่าแมปนี้คือให้เราเปิดบ้านที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
อ๋อ
อ๋ อ ยากเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
อืม
แล้วบ้านเยอะด้วย
ว้าย
อุ้ย
พี่ไม้นายเปิดเข้ามาในประตูอะไรเนี่ย
โอ้โห มัน
นี่ฉัน
จะบอกว่าผม
หลอนกว่าเดิม
เข้าบ้านนะนี่
เจอ
อีกอ่ะ
มันเป็น หลุมศพอะไรนี่
ทุกคนทุกคนทุกคนดูตรงหญ้าดิตรงหญ้าเนี้ยมันลู่ลมมากแสดงว่าตรงนี้มันลมแรงอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันเจออะไรก็ไม่รู้ตรงสุสานตรงเนี้ยนายดูดิ
โอ้ยฉันไม่อยากดูอ่ะฉันกลัว
มันเป็นเหมือนเป็นกากอยเหรอ
กับกุญแจ
อุ้ยกุญแจ
วิงวิง
ฮะ
ว้าว
แกเปล่าอีกแล้วเหรอ
เออจริงจริงเจอกุญแจอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมกากอยมาดูขยับ
ผมได้คนเดียวด้วย
เฮ้ยฉันเก็บกุญแจไม่ได้นะใครเก็บกุญแจไปแล้วอะ
ไม่
ผมเก็บไปแล้ว
โอเคพี่กิตเก็บพี่กิตถือดีๆนะอย่า
โอเค
ไม่ได้เหมือนกัน
ทำหาย
มันมีแค่คนเดียว
ระวังนะรูปปั้นอาจจะมีการขยับเขยื้อนได้
ขยับ
จากบ้าน
ไอ้ที่ป้าหนูได้ยินเสียงระฆังเหมือนระฆังโบสถ์อะตรงนั้นมีโบสถ์ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แป้ง
อะไรอะไร
อะไร
ไปดูข้างหลัง
อุ้ยตัวอะไรอะ
โอ้
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ต้องเงียบไหมอะ
ผีเฝ้าสุสานผีเฝ้าสุสานฉันว่าเราไปทางโบสถ์ดีกว่าอย่างที่ปางบอกอะ
หนูว่าอันเนี้ยไม่น่าจะเงียบได้ไปวิ่ง
เฮ้ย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 มันมองมันเดินมามันเดิน
ช่วยหนู ช่วยหนูนะ
ไปละวิ่งละ
มาไปไปไป
วิ่งแล้ว
วิ่งละ
ไป
วิ่งแล้ว
เออพี่กิตเร็วเปิด
เข้าไปในโบสถ์ด่วนเลยเข้าไปในโบสถ์
ด่วนเลยพี่กิตพี่กิตด่วน
กุญแจ
มีอยู่
เลยพี่กิต
สองดอกกุญแจสองดอก
ก็อยู่ โอ้โห
ฮะ
มีอีกดอกนึงหาในสุสานหนูว่าเรา
ผมไขไปแล้วดอกหนึ่ง
มันตามมานะ
มันมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่กิต
ใช่ใช่มัน
โอ้
ตรงนี้ทุกคนตรงนี้
ตามมามันตามมา
เราวิ่งไม่ได้นะ
เข้ามานี่เข้ามานี่
หาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเรืองแสงมันจะมีpoint
เดี๋ยว
ของกุญแจอยู่
โอเคโอเคหาอยู่
เออ
เออไม่มีเลยไม่มีเลย
โอ้โหแล้วเราจะต้องมาเจอผีสามขาในอะไรเนี่ยในสุสานแห่งนี้ทำไมนะ
แยกกันไหมทุกคนแยกกันไหม
มันหลอก
ช่วยด้วยตอนนี้ฉันหลงทาง
แยกกันแยกกัน
ไม่เป็นไรแยกเลยแยกเลยเจอแล้วเจอแล้ว
ฟังเจอเหรอกลับ
เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอ
โอเคปะ
โอเค
แล้ว
เก่งจัง
งั้นกลับโบสถ์กลับโบสถ์
ไปเจอกันที่โบสถ์นะ
อ้าว
โอ้ได้ยินเสียงกรี๊ดแล้ว
อุ้ย ฉันอยากจะบอกพวกนายเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งว่ามันอยู่หน้าโบสถ์
ว้า ฮะ
อ๋อใช่
เดี๋ยวต้อง
ใช่มันอยู่หน้าโบสถ์
นี่ปังอยู่นั่นปังอยู่นั่น
รอ
ปังอยู่นั่น
ทุกคน ฮะ
แต่มันไม่ได้วิ่งเร็วมากเราค่อยๆย่อง
พวกนายเร็วๆ
ได้
รีบ
เฮ้ย
เออ
กำจัดมัน
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โชคดีจริงๆที่พวกเราเข้ามาได้
อุ้ย
อุ้ยโอ้
ฉันไม่ยอมให้แกเข้าไปหรอก
เข้ามาแล้วโทษที
แหม
ดีนะที่เราปิดประตูทันตอนนี้เราต้องทำการดับไฟทั้งหมด
เฮ้ยทุกคนทุกคน
เพื่อที่จะหลบหนี
นายลองมาฟังประตูข้างหน้าดิมันทุบใหญ่เลย
จริงเหรอ
ไปฟังทำไมเป็นประตูไฟไฟไฟก่อน
เราต้องรีบปิดไฟทั้งหมด
เปิดประตูให้ฉันเปิดประตูแกจะเข้าไปในนั้นไม่ได้
เฮ้ยเจ๊แป้ง เจ๊แป้งหนูว่า
ดีกว่า
ทำงานเถอะ
ทุกคนช่วยกันดับไฟช่วยกันดับไฟ
ปิดเถอะเนี่ย
แล้วเราจะดับไฟทำไมการดับไฟอาจจะทำให้ปีศาจเข้ามาได้ง่ายขึ้นก็ได้นะ
เราอาจจะไม่ได้เห็นไง มันอาจจะไม่เห็นเราไง
โอเค ฟู
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรไหนแก๊กแก๊ก
มีเสียงประตูเหมือนเป็นประตูลับเปิด
นั่นดิ ที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แฮะ
ไม่ใช่ที่นี่
ต้องตามหาก่อนอะ
มา
เอาไงอะเอา
เอ้า
ฉันตาย
หนูโดนง่ำ
หล่นลงมา
มันหล่นลงมาใส่หัวตายถาม
เดี๋ยวไอ้แก๊กแก๊กนั่นคือมันเปิดหน้าต่างข้างบนหรือเปล่า
โอ้มันเป็นคำลวงอะดิพวกเราไม่น่าดับไฟเลย
เออ
เสียงเคาะประตูมันดังมากอะ
ประเด็นคือเราต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดมาแล้วมัน
เอ้ยมันมา
แก๊สแล้ว
เปิดมาแล้ว
อีกแล้วมันเปิดมาอีกแล้ว
ทางลงอยู่ตรงนี้ทางลงอยู่ตรงนี้แท่น
ไหนไหนไหน
แท่นนี่อุ้ยอุ้ย
แท่น ทุกคน
โอ
อุ้ยอุ้ย
โอ้
้
โอเค
โอ้
ผมร่วง
เกือบตายอ่ะ
เอ๊ะ
อุ้ย
อะไรอะในลิฟต์เหรอ
หลังจากที่เราแสบตาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาล
มีโซดาเต็มเลย
อุ้ย เฮ้ยมันเป็นโรงพยเหมือนทางเดิมเลยอะ
ฮะ
เออ
เหมือนเป็น
ลูก
ว่ะ
ห้องเดิมเลยเหมือนโรงแรมที่เราผ่านมาแต่ว่าครั้งนี้เป็นเตียงพยาบาลที่ออกมาฮะ
ศรเหมือนเดิม เฮ้ยอะไรอะ
อะฮะ
นายเดินเข้ามามี cutscene
บอกว่ามีทางให้ไปสองทาง
ว้าย
เลือกสักทางหนึ่ง
นายจะเลือกทางไหน เอาไงดีอะ
เอา
เดี๋ยวได้หนึ่งฮะ
มันบอกว่าทางด้านในจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆวอร์ดของโรงพยาบาล กับอีกทางหนึ่งจะเป็นทาง hallway พวกนายจะเอาไง
แยกแบ่งกลุ่มไหมเผื่อว่าทางไหนมันเป็นทาง
ฉันคิดว่าเราควรไปพร้อมกันน่ะ
ทางนี้มีเครื่องหมายตกใจสามตก
โอเคงั้นฉันคิดว่าน่าจะข้างในนะ
อ๋อ
อ่ะ
ว้าย
นายเลือกแล้วอ่ะ
นายเลือกแล้วอ่ะ
นายเลือกแล้วมันก็บังคับทุกคนมา
ฉันขอโทษ
เจ้าเลือกทางนี้สินะ
ไป เรา
โอเค
ลงเรือลำเดียวกันเรา
ฉันว่าทางนี้ก็น่าเลือกอยู่นะ
ใช่
เดี๋ยวนะทำไมไฟฉายมันกระพริบ
มันกระพริบเพราะว่าเราอาจจะใช้แบตมันใกล้หมดแล้วก็ได้มั้ง
อ่านหมดเหรอ
ผีมาไงเหมือนฟาสโม
ผีมาแบบ Phasmophobia
อย่าไปกังวลเพราะเราอยู่กันตั้งหลายคนเราต่อยผีได้นะ
อืม
เฮ้ย
ฉันยกแขนยังไม่ขึ้นเลยเวลาเจอผีอ่ะ
ลิงยักษ์เหรอ
เฮ้ยขาฉันสั่นเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเจ๊แป้ง
เฮ้ยตรงนี้มีช่องมีช่อง
ที่นี่มันห้องผ่าตัดด้วยนะ
ขึ้นไปได้ปะ เฮ้ยไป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 
เข้าได้ครับเข้าได้ตามมา
ทำไงอ่ะ
แต่ว่าไฟฉายทำให้ช่องนี้มันสว่างกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย
ฉันฉาย
เฮ้ยด้านล่าง
มีอะไรอ่ะ
อะไรเอ๊ะ
ด้านล่างมีปีศาจไอตัวบ้านี่มัน
มันล่าง
summon ปีศาจออกมา
ทุกคนใจเย็นนะ ต้องไปพร้อมกันหนูคิดว่ามันดัก
ใช่รออยู่
ไอตัวนั้นน่ะมันดักเราแน่
ผมด้วยผมไกลสุดเลย
เฮ้ย
มา
อยู่ไกลจนสุดสายตา
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันบอกว่าดูนั่นสินั่นคือไฟ ไฟมันจะกระพริบที่ถูกต้องมันจะบอกรหัสผ่านเราทำไมอะ
เฮ้ย
ฉันไม่เข้าใจอะมันพยายามจะช่วยเราหรือจะแกล้งเรากันแน่
มันแกล้งชัวร์เฮ้ย
ทางออกอยู่ทางนี้เพื่อน เราต้องรีบไป
Have fun มันบอกให้เราเล่นให้สนุก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้อนย้อนย้อนจะไปย้อน
อะไรอะ ย้อนกลับไปแล้วเข้าไปเข้าไป
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันถล่มมันถล่มตึกหมดเลย
กลับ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 จะแม่งไปลูกกลับ
พวกนาย ฉันขอเข้าไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ย
ไปไป
เร็ว
ยัง
ไปไป
เลย
ไงอ่ะ
รีบกลับไปที่ทางดิสโก้
ก่อน ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงดนตรีดังมากเลยอะ
ฉันเช่นกัน
มันตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้อุ้ยมันมา
เฮ้ยนี่รางรถไฟ
โอ้โห
มันอ้วนกว่าเรามันอ้วนกว่าเรา
พวกนายรีบเดินหน่อยได้ไหม
นี่รีบสุดแล้ว
ซ้ายขวาใจ
ฉันหลังท้ายถ้าใครอยากดูมันกำลังคลานมาฉันแนะนำให้ชะลอ
เฮ้ยทางนู้นมันทางออกปะเนี่ย
ไม่ ไม่ชะลอ
มีทางออกที่ทางออกทางออก
เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆหน่อยพี่โม
ไปเร็วเร็ว
เออจะพยายามอยู่จะไม่ใจเย็น
ชีวิตฉันอยู่บนเส้นได้มากเลย
อ้าว
โอ้
โอ้ยเกือบ
เออจะแป้งตายไหม
รอดจริงไหมเนี่ย
ไม่ตายฉันยังอยู่
ตายจริงเปล่า
ฉันยังอยู่
ไม่ตาย
หายใจแทบไม่ทั่วท้องเลยจริงๆ
อุ้ย ที่มันอะไรอ่ะเจ๊แป้งดูดิเหมือนมันลึกลงไปถึงแกนโลกเลยอ่ะ
ตึกข้างๆไง
ฮะ
แกลาย
แล้วไปแกรนด์ไลน์ให้ได้เลย ฉันน่ะคือชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด
มันเหมือนเป็นเสา คล้ายๆกับอ่างเก็บน้ำของญี่ปุ่นเลยอะ
เป็นสาวแล้วเหรอ โตแล้วสินะ
บ้าเอ้ย วาย
อะไรอะไร
อย่าบอกใครนะ
เฮ้ย
ดูเหมือนว่าจะมีประตูที่ซ่อนอยู่ มีประตูซ่อนอยู่
โกหกปะเนี่ย
ในประตู
เชื่อดี
ที่ประตู
ในกำแพงเหรอ
ไหมเนี่ย
ลับอยู่หลังกำแพงเนี่ย
แสดงว่าทุกผนังอาจจะเชื่อมโยงกับประตูลับเหรอ
เฮ้ยนี่นี่นี่
เอ๊ะ
นี่นี่นี่
อ้าว
เฮ้ย
เข้าไป
เฮ้ย
หลุม
แอะ
นี่ไม่ใช่ประตูนะ ลุกไล่อะหลุม
อุ้ยหลุมมันเริ่มแบบ
ฉัน
งั้นเราโดดลงไปนะ
นี้เลยเหรอเราควรจะกระโดดลงไปเหรอ
ผลักสล็อตไปเลยละกันอี
ไป
ว้า
โอ้
อุ้ย
โอ้โหเป็นความคิดที่แย่มากเลยที่เราโดดลงมาเนี่ย
อ๋อ ที่ นี่คือ
พวกเราพยายามหนีเข้าไปในอุโมงค์
ที่ไหน เฮ้ ย
แต่โชคร้าย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อันนั้นคือตัวอะไรเนี่ย ยังกับหนอนปีศาจ
หนอน
ผมไม่เห็นจอยเลย
หนอนยักษ์
พวกเราโยก
ผมไม่เห็นจอยเลย
โยกคันโยก Jubjang โยก
โยกแล้ว
ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอะไรเหมือนกัน
ไป Jubjang วิ่ง
ไปพี่ไปช่วยกันโยกช่วยกันโยกช่วยกันโยกสล็อตเร็ว
โอ๊ ย
ฉันตาย
ทำไมฉันกับจออยู่ด้วยกันเนี่ย Jubjang โยก
ก็ได้ไป
พี่ขวาแจง
โอ๊ยมันขยับ
เลย
ซ้าย
แล้ว
พี่ขวาแจงซ้าย
โอเคโอเคโอเคพี่ขวานะ
พี่แป้งจะเปิดไม่ได้
ไปแล้ว
พี่แป้ง
เอาแล้ว Jubjang อะ
พี่แป้งพี่แจงตายแล้ว
เอา Jubjang
ไป
เร็ว
เหลือแป้งคนเดียวแล้ว
แป้ง เหลือคนเดียวแล้ว
โอ๊ยเหลือฉันคนเดียว
พี่แป้งสู้
มองหลังให้อู้แป้งมันมาโอ้มันกำลังถล่มมาเลย
พี่แป้งหนอนปีศาจมาแล้วหนอนปีศาจไล่หลังมา
ไปเลยอย่ามอง
ไปเร็ว
ว้าย
อย่า
ไปแล
มันจะมาอยู่
มอง
้ว
ไม่ไป
ไม่หยุด
อยู่ทำไม
เดี๋ยวนะผนังนี่มันผนัง backroom ปะเนี่ย
จะเหมือน Backroom เลยอ่ะ จะระวังจะระวัง
โอ๊ยทำไมมันรู้สึกมันเหมือนเขมือบเข้ามาเรื่อยๆอะเพื่อน
มันจะกดทันไหมเนี่ยมันจะกดทันไหมเนี่ย
<laughs>
นายหยุดรอ
ไม่นะ
โอ๊ยฉันตาย
โอ้โห
แล้วมันไม่ทำไมมันดูโดดไปเฮ้ย
นะ
เอา
เฮ้ยเริ่ม
เฮ้ย
ช่วยกันช่วยกัน
ใหม่นี่
พวกเรา
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
ไปไปไป
เฮ้ย พวกเราทุกคนเหรอ
ไปวิ่งด้วย
วิ่งด้วย
เรามาด้วยกันได้เหรอ
ไป ไป
เออ
เอาแล้วเกิดเยอะด้วยเอาสบายเลยคราวนี้
ไป
โอ้ยรอเลย
ผมแจ
ไป
งประจำซ้ายเลยนะ
ฉันไม่เอาอีกแล้วฉันไม่เอาอีกแล้ว
เรากลับมาผจญภัย
ฉันไม่อยากโดน
ไม้ซ้ายไม้ซ้ายไม้ซ้าย
ด้วยกัน ตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังจะหนีหนอนปีศาจ ในรถไฟร้าง
ไปเราหนีให้รอดให้ได้
ดีนะที่พวกเราเกิดขึ้นมาได้อะ ไปเราต้องรอดให้ได้
ตอนนี้ปางตายเหรอ
นายวิ่ง ไม่ตายก็วิ่งกับพี่อยู่เนี่ยทำไมหนูตายซับตายซ้อนอัน
อ๋อเหรอ
ถึงแล้ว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 
นี้มันเป็นการวนลูปที่แท้จริง
เฮ้ยมันตามมาแล้วปางลองหันไปดูดิ
เออ ไม่เอา
มันเหมือนรถไฟใน Backroom
ใช่ใช่ใช่ ฉันไปแล้ว
วิ่งแล้ว
วิ่งอยู่
จะขอแซงนะจะขอแซงนะ
วิ่งอยู่
พี่กิต
แทงเลยนะน้ำมืดแล้วแทงเลย
ไวเลยพี่ไวเลยพี่โม
เราอย่าวิ่งเร็วมากเกินไปเพื่อนเดี๋ยวเหนื่อย ฉันดูข้างหลังให้
เปิด
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ข้างหลังมันยังไม่ตามมาไปได้อยู่เรื่อยๆ
โอ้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 ยฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย
ไป
ฉันว่านะทางรถไฟแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็น ทางรถไฟมรณะที่เขาว่ากันว่ามันจะวนลูปไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วทำยังไงเราถึงจะออกไปได้อ่ะ
นั่นดิเรา
Train
เราต้องตาย
หนอน
Easter เหรอ
อย่างเดียวถึงจะออกไปได้
ไล่
นี่เราเจอ Train Easter หรือเปล่า
ฮะ
ไม่รู้สิแต่ไอ้หนอนตัวนั้นมันเป็นหนอนจอมเขมือบอย่างกับ
น่าจะ
SCP อ่ะ
SCP ชัวร์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รถไฟมันคว่ำลงเรื่อยๆแสดงว่า
เนี่ย ไปยังไง
เฮ้ย
ไปนะครับ spacebar ค้าง
ฉันไปด้วย
อ๋อ
วิ่งมาแล้ว
สิฉันไปด้วย
วิ่งมาแล้ว
spacebar ค้างไว้เจ๊แป้ง
เฮ้ยฉันมองข้างหลังอยู่ตอนนี้หนอนยังไม่มานะหนอนยังไม่มา
อุ้ย
อะไรเนี่ยโหนี่ไส้ใครเนี่ย
อุ้ยเห็นอินเตอร์เลย
โอ้ยมันท้องของ
โอ้โห
ว้า
อะไรอ่ะ
พวกนายอยู่ในท้องของฉันแล้ว
เราเข้ามาในท้องอ่ะ
เดี๋ยวฉันถุยน้ำลายใส่เลย
และอีกไม่นานพวกแกก็จะช่วยกลายเป็นเศษ
เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคนออกมาแล้ว
ชิ้นเนื้อเล็กๆเฮ้ย
ทางออกมั้งทางออกแล้วมั้ง้
โอ ย
น่าจะทางออกนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไป
ไอตัวนั้นมันตามมาไหมทุกคนรอดูก่อนมันตามมาไหม
ไป ไหนอ่ะ
ไม่นะ
เฮ้ยมันมีทางต่อ
มันตามมา
มันมี
เพื่อน
อยู่พี่
มีหอแล้ว
อีก
แป้ง
ไม่ดูแล้ว
อ้าวมันยังไม่ถึงทางออกอีกเหรอ
มีอีก
ยัง
ยัง
อย่ามัวหยุดดูได้ไหม
โอ้ เฮ้ยมันมาฉันเ
โอ้ยาวเลยนี่
ห็นฟันมันใหญ่มาก
เจ๊แป้งอีกเรื่อยเลยเจ๊แป้ง
ยาวจัด
ฉันบอกแล้วว่าทางรถไฟนี้มันไม่มีวันสิ้น
ดีจังเลย
เฮ้ย
สุดอะเพื่อน
เราไปไงอะเราต้องโดดลงเหรอ
โอ้ยระวังระวังตก
ลงแล้วกัน
ลงก็ลง
โดด
เอ้า
เฮ้ย แล้วที่ไหน
ฮะ
โรงพยาบาล ฮะ
อะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ยยังไม่
เอ้ย
เฮ้ยยังไม่หยุดอีก
จบ มันยังไม่จบ
ก็คือกำลังจะถามเลยว่าทำไมจอยังสั้นอยู่
ทำไมจอมันสั่นเออมันสั่นเอ้า
อ้าวใช้ตู้สู่
จบแล้ว
อ๋อ รออัปเดต
โอ้
เราต้องตายกันที่นี่เหรอ
อ้าว
แล้วมันตามมาไหมพี่โม
ไม่มา
เหมือนจะไม่นะ
อ๋อแสดงว่ามันพยายามจะพังประตูเข้ามา
ก็ทับ โอ้
ใช่
ดิ
จอสั่นอยู่
ใช่ โอ้
และนี่ก็คือ จบ chapter นะคะ Train Station ของ Avilophobia นั่นเอง
โอ
หุยบอกเล้ยนะว่าพวกเราเจอความกลัวมาหลายรูปแบบมากนะไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่ติดอยู่ในแบบโรงพยาบาลติดอยู่ในโรงแรมติดอยู่ในหลุมศพ
เออลุ้นเลย
โอ้ยแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมีปีศาจเยอะมากๆเลยก็เป็นว่าเกมนี้นะคะสนุกมากๆขอบคุณทุกคนที่แนะนำพวกเรามาแล้วกันนะแล้วถ้าใครชอบเกมนี้รอการอัปเดตนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊าย
ย
บ๊ายบาย
บาย ผมจะออกแล้วผมรู้สึกจะเป็นชักกระตุกอยู่
ย ถ้าอัปเดตใหม่เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ๆด้วยนะคะ
ใช
ใช่แล่้วอุ้ย
เออ
โอ้วิ่งเหนื่อยหมดเลย
ฉันรอเลยอะว่าหลังจากที่พวกเราจะหนีไอ้หนอนจอเขมือบแล้วมันจะเป็นอะไรต่อไปอะ
ใช่